พอดีเขาอยากขับใหนี้พอดีเนาะเนาะขกันพูดรถตรุตัวจเากองเอานกองท่านอนรันน องอาาัฐาทำไมเป็นกองอัฐาก็เหื่อนผา,าอยู่บ้านคอ,อ,อกขยแง่นอเรา,าสาคามอันบ้องไม่ออกรึเด้ออันแจ่งเกียวเมเบิดเป็นผาอันผาซี่จวดนึงก็เป็นฆ้ออาองค์ก็เออเราอันบอกตูโฮเด้ดตูโฮอยู่ข้า,างบดมาไมเห็นจะฮอ่เลยฮอมัอน้อนมากหรอ Mà không bao đầy cần nhảy đấy, thiểu ớt ổn Ở tam số vài Ở nền đạo Cần đi bàn, không cho nói Điệt xong lắng tít cần nữa เงื้ยเป่าสองดังติดกันนี่ผ้าเขาผ้าน้ำเครื่องขบเครื่องลักษณะเนาะเจ๊ด่าเสียผ้าผู้ใดสิไปบวชนั่นไหมจ้วงผ้ใดสิไปบวชนี่เจ๊ด่าเสียผ้าเจ้า Này phu nhai này bỏ Ờ ừ, hủ ừ. ừ. ừ, chắc kếp thì yêu thì non bà nè ao ừ. Con bột cái đi Kếp tâm quan sát Hãy subscribe đã เราะมีอาสร้งน้านเ้นสร้างที่ักเพราว่าอดแงเสียงมยันชื่อ่งเสียงใหม่มันปรโมท ตัวน้อยคานี้ก็มีห้ปีล้านไปเท่านั้นแหละไปสนใจที่ต่อคนไเนกยงเสียงาไปสนใจกับที่ต่อคนเนาะงานย่มทนไอ้สนใจกที่ต่อคนไหนโตไปว